เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2025 หัวข้อ ไม่มีที่ว่างสำหรับภาวะซึมเศร้า ข้อพระคำหลัก ฟีลิปปี บทที่ 4 ข้อที่ 6 6 อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ อ่านพระคัมภีร์ 1 พงศ์กษัตริย์ บทที่ 19 ข้อที่ 1 ถึง 8 1 อาหับจึงบอกเยสเบลทุกสิ่งที่เอลียาได้ทำ รวมทั้งเรื่องที่ท่านฆ่าผู้เผยพระวจนะทั้งสิ้นของพระบาอัลด้วยดาบ 2 แล้วเยสเบลก็ส่งผู้สื่อสารไปบอกเอลียาว่า ถ้าพรุ่งนี้ เวลานี้ เราไม่ได้ทำชีวิตของเจ้าให้เหมือนอย่างชีวิตของคนเหล่านั้นแล้ว ก็ให้พระทั้งหลายทำอย่างนั้นกับเรา และทำให้หนักกว่า 3 เมื่อท่านทราบก็ลุกขึ้นหนีเอาชีวิตรอด และมาถึงเบเออร์เชบาเขตยูดาห์ แล้วท่านละคนใช้ของท่านไว้ที่นั่น 4 แต่ตัวท่านเองเดินเข้าถิ่นทุรกันดารไปเป็นระยะทางวันหนึ่ง ท่านมานั่งอยู่ใต้ต้นซากที่มีเพียงต้นเดียว และทูลขอให้ตัวท่านตายเสียทีว่า พอกันที ข้าแต่พระยาเวห์ บัดนี้ขอเอาชีวิตข้าพระองค์ไปเสีย เพราะข้าพระองค์ก็ไม่ดีไปกว่าบรรพบุรุษ 5 และท่านก็เอนกายลงหลับใต้ต้นซากต้นเดียวนั้น นี่แน่ มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาแตะต้องท่าน และพูดกับท่านว่า ลุกขึ้นรับประทานสิ 6 และท่านมองดู นี่แน่ ตรงศีรษะของท่านมีขนมปังที่ปิ้งบนก้อนหินร้อน และมีไหน้ำลูกหนึ่ง ท่านก็รับประทานและดื่มแล้วนอนลงอีก 7 และทูตของพระยาเวห์ก็มาอีกเป็นครั้งที่สอง ถูกต้องท่าน แล้วว่า ลุกขึ้นรับประทานสิ มิฉะนั้นการเดินทางจะเกินกำลังของท่าน 8 และท่านก็ลุกขึ้นรับประทานและดื่ม และเดินไปด้วยกำลังของอาหารนั้น 40 วัน 40 คืนถึงโฮเรบภูเขาของพระเจ้า เนื้อหา ภาวะซึมเศร้าเป็นความรู้สึกท้อแท้และเศร้าโศกอย่างลึกซึ้ง ซึ่งมักเชื่อมโยงกับการสูญเสียความสนใจในชีวิต ผมเองก็เคยซึมเศร้ามาก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ผมสูญเสียลูกชายไป แต่วันหนึ่ง ขณะที่กำลังอธิษฐานอยู่ ลูกสาวของผมที่ต่างประเทศส่งข้อความมาหาผมว่า คุณพ่อ ขอพระเจ้าทรงอุ้มชูคุณพ่อหน่อย ผมค่อยๆ ตระหนักว่าภาวะซึมเศร้าเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของซาตานที่ใช้กดขี่ผู้คนให้ตกต่ำลง นั่นคือสิ่งที่มันได้ทำกับผู้เผยพระวจนะเอลียา เมื่อมันส่งนางเยสเบลไปข่มขู่คนของพระเจ้า เอลียารู้สึกหดหู่ใจมากและขอให้พระเจ้าฆ่าเขา แต่พระเจ้ากลับส่งอาหารมาแทน เชื่อผมเถอะ ภาวะซึมเศร้าเป็นรูปแบบหนึ่งของการกดขี่จากมารซาตาน ซึ่งอาจนำไปสู่การฆ่าตัวตายหากไม่รีบที่จะแก้ไข และใครก็ตามที่ฆ่าตัวตายจะต้องตกนรก เพราะพระเจ้าทรงบัญชาว่าไม่ควรมีใครฆ่าคน ท่านอนุชนที่รักของผม ท่านอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าสิ้นหวังแล้วหรือ ผมส่งพระวจนะของพระเจ้ามาถึงท่านในวันนี้ รับรองว่าท่านจะมีชีวิตอยู่และไม่ตาย ผมขอประกาศว่าความโศกเศร้าของท่านได้สิ้นสุดลงแล้วในวันนี้ ในพระนามพระเยซู ท่านที่รักของผม จงลุกขึ้นและฉายแสง ประเด็นคำอธิษฐาน พระบิดาเจ้าข้า โปรดทรงอุ้มข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์นิรันดร์ของพระองค์